Angel see Angel see friend.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแอนช่อง Simple Life in USA วันนี้เป็นวันดีค่ะ อากาศอยู่ที่ 18 องศา เรามีนัดกับคุณปู่และคุณย่าที่ห้าง Polaris แต่เรามาก่อนเวลาค่ะ แอนก็เลยจะพาเพื่อนๆมา ดูหมู่บ้านที่ราคาเกือบล้านเหรียญและเป็นที่ private เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
These are like condo apartment. Yeah. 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 It's a private place to live.
วันนี้ประมาณ 18 องศา ไม่หนาวเลย
Right
นะ
Very high.
เนาะ 1 million right?
Very expensive.
ตอนนี้แอนก็มาถึงห้างโพลาเรสค่ะ แต่คุณย่ายังอยู่ที่ร้านหมอฟัน และจะมาถึงนี้อีกประมาณ 20 นาที แอนจึงจะพาแองเจิลเข้าไปเดินเล่นในห้าง Dick's ก่อนค่ะ และที่นี่ก็ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับกีฬาทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกันเลยค่ะ
ดิ้ง Ask and you
Come on.
She scared.
You might be a little nervous at first. Hi, pup. Come on. Ooh, come on.
Good, right? Why? You look for me?
Yeah, I just show you.
Oh.
Come on. You want to look for something?
You walk.
Where's the golf shop? That's what we go.
เรือ
I'm gonna take her to see the animals.
โอเค พาแองเจิลมาดูกระทิง <laughs> ดูกระทิงดูหมี ดูหมี Darling, we come before, right?
Yeah. You know what? Do you have a bag in your purse?
No.
We better go back outside.
ไป
I don't want her to use the bathroom.
ไป go.
Come on, up. Up, up. Up.
หมีหมี หมีจริงแต่ว่าเขาเอามาสตาฟนะ
Can't leave her
You want to sit here?
No, I just letting that guy come in. Come on.
Okay. Bye, we go, we go.
Come on.
สำหรับห้างนี้จะขายอุปกรณ์ adventure เยอะมาก ถ้าเพื่อนๆชอบความท้าทาย และหาอุปกรณ์อยู่ให้มาที่นี่คือมีครบทุกอย่างเลยค่ะ
Good girl.
เดี๋ยวเราจะไปพบคุณปู่คุณย่าที่ร้านอาหารค่ะ
เรือ
ติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะ
อือฮึ good นะ
เนื่องจากว่าเราไม่ได้พบท่านมานานมาก และตอนนี้ท่านได้ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ เราจึงสามารถพบท่านได้ และขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ร่างกายแข็งแรง และถ้าชอบเรื่องราวที่
Canoe อันนี้ canoe right?
เกิดขึ้นในอเมริกา อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ